อืมนิสสันครับ เออเปลี่ยนยางไปเมื่อกี้เองยางเพลากลางอ่ะเปลี่ยนแล้วขาดเองไม่อยู่ครับเนี่ย โอ้หลุดหายเลย เนี่ยตอนมาตอนมาขาดอย่างเงี้ยตอนมาเนี่ยเนี่ยตอนมาครับขาดจุย เปลี่ยนไปไม่กี่ยังไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งขาดแล้ว ขาดตัวที่สองแล้วตอนนี้ ยางขั้นเกียร์สุดครับเนี่ย ไอ้ข้างนี้ต่ำ ข้างนี้ต่ำข้างนี้สูง เห็นไหมมันอยู่งี้ครับเนี่ยอยู่ในรถอยู่งี้นะในรถ อยู่รถอยู่งี้ครับสูงต่ำ รถอยู่ข้างบนเงี้ย ไอ้ข้างนี้มันชนเหล็กเลยเนี่ยข้างนี้ เห็นไหมข้างนี้ห่างข้างนี้สุด ข้างนี้ชนเหล็กข้างนี้ห่างเห็นไหมนิ้วได้อันนี้ไม่ได้ ยางแท่นเกียร์นะสุด ต่ำข้างหนึ่ง โอ้โห เออ ข้างนี้ห่างข้างนี้เต็มเลยข้างนี้สุดจนชนเลยดูดิ ยางแท่นเกียร์นิสสันครับ ข้างหน้านี่ front หน้าใส่ช่างก็ใส่ไม่ไม่ผิดนะ เออ อันนี้เรือห่างอันนี้สุดจนลงต่ำ จริงน่าจะสูงต่ำไม่เท่ากันเนาะ อืม ยางเพลากลางขาดเสียตัวหนึ่ง โอ้ชั่วโมงเดียวเรียบร้อยช่างขาดทุนแล้วของงานนี้ นี่แหละเวลาคิดค่าแรงแพงว่าแพง เราจะคิดค่าแรงยังไงตอนนี้ครับ มาขาดชั่วโมงเดียวขาดแล้ว วิธีแก้ต้องตัดเพลากลางเอาเพลากลางไอ้ตัวหลังนะไปต่อใหม่ไม่ใช่ตัวหน้านะตัวหลัง ไปต่อให้ยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตรอะครับ จะดู ตัดต่อใหม่ครับไม่งั้นไม่จบ นิสสันบิ๊กเอ็ม เนี่ยตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยเป็นอีกแล้วเจอคันที่สามแล้ว อันนี้เสียตัวที่สองแล้วเพลากลาง เออเจ้าของน่าจะเปลี่ยนมาเองตัวนี้นะ จุยเลยครับ อันนี้หมุนได้อยู่นะไม่ใช่หมุนไม่ได้หมุนได้อันนี้หมุนได้หมุนได้ หมุนได้อยู่ตอนใส่ไม่แน่นครับหมุนได้อยู่ หมุนได้อยู่ ล็อกก็ล็อกพอดี โอ้ตายเลยอย่างเงี้ย